ได้แก่ทีม
ดราก้อนโกจูเนียร์ และนี่คือ ผลของการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างหนัก แสดงความยินดีด้วยนะคะ
และสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับจะได้โล่เกียรติยศนะครับ และก็รวมถึงป้ายรางวัลนะครับ และก็รวมถึงเกียรติบัตรนั่นเองครับ
และเงินรางวัล 10,000 บาทค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
และ
เสียงกองเชียร์อยู่ไหนคะ
และตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญในรุ่น Pre-Teenage ทุกทีมนะครับที่ได้รับรางวัลขึ้นถ่ายภาพด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญเลยค่ะทุกทีมเลยที่ได้รับรางวัลไปเมื่อสักครู่นะคะด้านบนเวทีค่ะ นั่งด้านหน้าเลยลูกนะคะทีมอื่นนั่งด้านหน้าได้เลยค่ะ
ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะ ตอนนี้เขาสู่รุ่นที่ 3 แล้วนะ
โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาไปสู่รุ่นที่ 3 แล้วนะ
เนี่ยตอนนี้รุ่นอายุ60หัวใจจะวายแล้วนะ
เออรุ่
รอลุ้นอยู่นะ
นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะรุ่นเสียงเขาเรียกรุ่นอะไรนะ
วัยรุ่นต่อไป
วัยรุ่นตอนปลาย
ท่านผู้ว่าบอกวัยรุ่นต่อไป
อย่าเรียกว่าสูงอายุเด็ดขาด
อย่าเรียกโกรธโกรธเคือง
อย่าเรียกสูงอายุเด็ดขาด
ค่ะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ไปเลยลูก เรียนเชิญเลยค่ะนะคะด้านหน้านั่งแบบต่ำๆได้เลยนะลูก แถวที่สองชันเข่าขึ้นแถวที่สองชันเข่าขึ้น
ทีมเยอะมาก
ใช่
ทีมเยอะมากนะครับในรุ่น Pre-Teenage นะครับ
ค่ะ แถวที่สองชันเข่าแถวหน้านั่งแบบต่ำๆลูกนั่งลงไปต่ำๆนะคะจะได้เห็นภาพทุกท่าน แสดงความยินดีด้วยในรุ่น Pre-Teenage อายุ 9-14 ปีค่ะ และแสดงความยินดีกับนะคะรางวัลชนะเลิศดราก้อนโกจูเนียร์แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งกับ PW Dance โรง